เรียน ท่านประธานที่เคารพครับผมปิยบุตรแสงกนกกุลในฐานะกรรมาธิการครับผมขอใช้เวลาไม่นานนะครับในการอภิปรายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้ซักถามมาที่กรรมาธิการนะครับแล้วก็ ตัวผมเองนั้นเนี่ยก็มีความเห็นที่แตกต่างจากกรรมาธิการอยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือกรณีของ ในรายงานศึกษาของคณะกรรมาธิการชุดนี้เขียนเอาไว้ว่าในหมวด1บททั่วไปและหมวด2พระมหากษัตริย์นั้นไม่มีประเด็นที่จะต้องพิจารณาศึกษาซึ่งตรงนี้ผมเห็นต่างและพอดีเพื่อนสมาชิก ได้ซักถามประเด็นนี้ขึ้นมาผมเรียนอย่างนี้ครับว่าข้อจำกัดการแก้รัฐธรรมนูญในปี 60 เนี่ยนะครับมันมีเขียนอยู่ในมาตรา 255 นะครับนั่นก็คือห้ามเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐและห้ามเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถ้อยคำนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตราแต่ห้ามแก้จนเปลี่ยนให้ประเทศไทยกลายเป็นสหพันธรัฐห้ามแก้จนเปลี่ยนประเทศไทยเป็นเผด็จการห้ามแก้จนเปลี่ยนประเทศไทยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแบบนี้ทำไม่ได้เป็นอันขาดนี่คือข้อจำกัดที่เป็นอยู่ของมาตรา 255 ดังนั้นรัฐธรรมนูญทั้ง 279 มาตราแก้ไขได้ทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าอย่าไปกระทบกระเทือนกับรูปของรัฐและระบอบการปกครองเท่านั้นทีนี้ครับในอดีตที่ผ่านมาถ้าเราพิจารณาถึงประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมวด1และหมวด2มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีพลวัตต่อเนื่องตามยุคตามสมัยครับท่านประธาน ยกตัวอย่างเช่นในหมวด1เนี่ยมีการเปลี่ยนหลายครั้งหลายหนนะครับครั้งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับก็คือ ตอนปี 2492 เป็นครั้งแรกครับที่ในหมวด1บททั่วไปเขียนลงไปอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและตั้งแต่นั้นมาถ้อยคำนี้ก็ล้อต่อมาเรื่อยๆและเขียนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในรัฐธรรมนูญปี 34 ว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับนี่ก็คือการแก้หมวด1ครั้งสำคัญการแก้หมวด1ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งคือตอนปี 40 ครับเปลี่ยนคำว่าอำนาจอธิปไตยมาจากราษฎรเนี่ยนะครับอำนาจอธิปไตยมาจากปวงชนชาวไทยเนี่ยให้เป็นอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะครับตอนปี 40 ยังมีบทบัญญัติมาตรา 7 ที่พวกท่านรู้จักกันดีนั่นก็คือเวลาที่ไม่มีบทบัญญัติลายลักษณ์อักษรให้ใช้ให้วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งปัจจุบันกลายมาเป็นมาตรา 5 ก็ยังคงมีบทบัญญัติแบบนี้อยู่นะครับหรือแม้กระทั่งตอนปี 50 เราเพิ่มหลักนิติธรรมเข้าไปอยู่ใน หมวด1นะครับปี 60 เราเพิ่มคำว่าการใช้อำนาจนั้นต้องคำนึงถึงเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนก็เติมเข้าไปในหมวด1อีกเช่นเดียวกันดังนั้นหมวด1ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นเดียวกันครับในหมวด2พระมหากษัตริย์ก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกันตอนปี 2492 เราเพิ่มให้มีองคมนตรีเข้ามาอยู่ในรัฐธรรมนูญและก็มีจนถึงปัจจุบันนี้ปี 34 มีการเปลี่ยนว่าการเข้าสู่ตำแหน่งประมุขของรัฐ การเข้าสู่ตำแหน่งของพระมหากษัตริย์จากเดิมจะต้องให้รัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบเปลี่ยนมาเป็นการรับทราบเฉยๆซึ่งเราก็ปรากฏเห็นในข้อเท็จจริงคือตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงพระบรมโกศในหลวงรัชกาลที่ 9 ขึ้นครองราชย์ในเวลานั้นรัฐสภาก็เป็น องค์กรผู้มีอำนาจลงมติให้ความเห็นชอบแต่พอครั้งมาเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ปัจจุบันในหลวงรัชกาลที่ 10 ในวันนั้นรัฐสภาทำหน้าที่เพียงรับทราบเท่านั้นนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงในหมวด2เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นแล้วในหมวด2ยังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งคือตอนรัฐธรรมนูญปี 60 ที่เปลี่ยนแปลงว่าในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงประทับอยู่ในพระราชอาณาจักรอาจจะตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หรือไม่ก็ได้นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในปี 60 ดังนั้นทั้งหมวด1ทั้งหมวด2มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาอยู่ตลอดเวลาทีนี้ครับประเด็นปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับในส่วนความเห็นข้างน้อยของผมความเห็นที่แตกต่างจากกรรมาธิการเนี่ยผมเห็นว่ามันมีหลายเรื่องในหมวด1และหมวด2ที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงแก้ไข เราต้องพยายามอย่าสร้างความคิดความเชื่อความเข้าใจผิดๆว่า2หมวดนี้แตะต้องไม่ได้ นะครับคำว่าแตะต้องไม่ได้กับคำว่าเปิดทางให้มีการแก้กับคำว่าจะแก้หรือไม่แก้นี่คนละประเด็นกันหมดเลยนะครับ การที่เราบอกว่ามีการแก้ไขทบทวนได้เสมอไม่ได้หมายความว่าอยากจะแก้ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องแก้ก็ต้องแก้ นะครับเช่นเดียวกันถ้าเราไปบอกว่าหมวด1หมวด2ไปแตะต้องอะไรไม่ได้เลยแล้วเกิดวันหนึ่งมีความจำเป็นต้องแก้จริงๆมันจะเกิดเดดล็อกเกิดวิกฤตการณ์ในทางรัฐธรรมนูญดังนั้นอย่าอธิบายอย่าทำความเข้าใจผิดจนมันเกินตัวบทในรัฐธรรมนูญตัวบทในรัฐธรรมนูญยืนยันชัดเจนว่าหมวด1หมวด2แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้และหมวด1หมวด2ก็เป็นบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาพี่น้องประชาชนสามารถพูดคุยถกเถียงกันได้ ผมเห็นว่าหมวด1เนี่ยในอนาคตนะครับถ้าหากจะทำเป็นรัฐธรรมนูญกันใหม่ทั้งฉบับหรือหากจะแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ก็ตามหมวด1เนี่ยสามารถเพิ่มเติมหลักการพื้นฐานสำคัญของประเทศไทยลงไปอีกก็ได้นะครับในทางทฤษฎีในทางตำราเราเรียกกันว่าบทบัญญัตินิรันดรหรือ eternity clause หรือเราอาจจะเรียกว่าอัตลักษณ์ทางรัฐธรรมนูญ constitutional identity หมายความว่านี่คือเอกลักษณ์ของการปกครองของประเทศไทยใครจะมาเปลี่ยนมาแปลงมาแตะมาต้องมาล้มมาล้างไม่ได้เลย นะครับรัฐธรรมนูญของประเทศสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะสถาปนาเอาไว้อยู่ในมาตราต้นๆยกตัวอย่างเช่นประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก็จะเขียนหลักการสำคัญของตัวเองเอาไว้ในมาตราหนึ่งนั่นก็คือเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรื่องหลักนิติรัฐเรื่องประชาธิปไตยแบบนี้เป็นต้นผมเห็นว่าประเทศไทยควรจะสถาปนาหลักการพื้นฐานของประเทศไทยลงไปไม่ว่าจะมียึดอำนาจไม่ว่าจะมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญกี่ฉบับก็ตามแต่ประเทศไทยจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดกาล นั่นก็คือหลักการเรื่องของรูปของรัฐคือความเป็นรัฐเดี่ยว เรื่องของรูปของรัฐแบบราชอาณาจักรที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขสืบทอดทางสายโลหิตเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเรื่องของหลักการนิติรัฐเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เรื่องของหลักการแบ่งแยกอำนาจ รวมไปถึงหลักการใหม่ๆซึ่งเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่องอย่างชัดเจนต่อการยึดอำนาจของกองทัพบ่อยๆนั่นก็คือหลักการสถาปนาให้รัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งอยู่เหนือกองทัพ นะครับรวมไปถึงหลักการกระจายอำนาจทั้งหมดนี้ถ้าเรายึดให้เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของประเทศไทยหมายความว่าเราเปลี่ยนแปลงกี่ครั้งกี่หนเราเปลี่ยนรัฐธรรมนูญกี่ฉบับไอ้กระดูกสันหลังอันนี้จะยึดโยงประเทศไทยเอาไว้อยู่เสมอมานะครับเราเรียกกันว่าหลักการพื้นฐานในรัฐธรรมนูญหรืออัตลักษณ์ทางรัฐธรรมนูญผมเห็นว่า ไม่เป็นที่น่าแปลกใจอะไรนะครับถ้าเราจะบัญญัติหลักการพื้นฐานเหล่านี้ลงไปอยู่ในหมวดที่1เช่นเดียวกันครับในหมวดที่2นะครับถ้าหากพิจารณาแล้วว่ามันมีความจำเป็นจะต้องแก้ไขปรับปรุงบทบัญญัติต่างๆในหมวดที่2พระมหากษัตริย์เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น ก็คงจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงครับทั้งหมดนี้มันอยู่ภายใต้กรอบเรื่องประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอยู่แล้วผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องหนึ่งครับท่านประธานขอเวลาอีกสัก30วินาทีครับเรื่องหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับคือพระมหากษัตริย์เนี่ยในฐานะเป็นองค์พระประมุขของรัฐ นะครับสืบทอดทางสายโลหิต เป็นสัญลักษณ์ศูนย์รวมจิตใจของราชอาณาจักรไทย นะครับพูดง่ายๆเวลาเราพูดกันเนี่ยว่ารัฐมันเป็นนิติบุคคลเนี่ยเราไม่เห็นหน้าตาว่าหน้าตาเป็นอย่างไรดังนั้นมนุษย์จึงต้องสร้างตำแหน่งประมุขของรัฐขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าถ้าพูดถึงรัฐรัฐนี้ให้คิดถึงคนคนนี้ นี่คือที่มาของ Head of State ครับหรือประมุขของรัฐดังนั้นตำแหน่งนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ประทับอยู่ในพระราชอาณาจักรในอดีตที่ผ่านมาเขาถึงเขียนในรัฐธรรมนูญว่าจะต้องมีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะประเทศไม่สามารถขาดประมุขของรัฐได้ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องนำมาพิจารณาเหมือนกันว่าในท้ายที่สุดรัฐธรรมนูญ 60 ในหมวด 2 จำเป็นต้องแก้ไขปรับปรุงในเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรผมขออนุญาตใช้เวลาทิ้งท้ายตรงนี้เท่านี้ครับเกี่ยวกับเรื่องหมวด 1 หมวด 2 ว่าต้องพยายามอย่าสร้างความเข้าใจผิดว่าหมวด 2 หมวดนี้แต่ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทั้ง2หมวดนี้แก้ไขได้และถ้าแก้ไขแล้วเป็นคุณต่อบ้านเมืองแก้ไขแล้วมันทำให้ประเทศไทย ธำรงรักษาไว้ซึ่งประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ก็จำเป็นต้องแก้ครับขอบคุณครับท่าน